สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ รับชมช่องดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู เอ็ม ยู ครับ ห้าเจ็ดศูนย์สองครับ ทำการหว่านข้าวปั่นนานะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเครื่องหว่านข้าวนะครับ ข้าวเหนียว เอาออกไป เขาเจ้าก็ต้องอ้อมไม่พูดแล้ว มันเข้าไปทางไหนมันต้องขึ้นมาทางนี้ ไปน้ำคู่นี้ไปหัน เออขึ้นนี่ละขึ้นไปเลย เดี๋ยวจะมา รีวิวเครื่องหว่านข้าวนะครับ ที่ติดตั้งอยู่กับรถแทรกเตอร์นะครับ รถไถนานะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ้ย ไม่ว่าจะเป็นอ่า แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะครับ ผมซื้อมาได้ประมาณสามปีแล้วครับ แล้วจะมารีวิวให้ดู ว่าวิธีกลการกลไกการทำงานนะครับ แล้วก็ การหว่านนะครับ มันหว่านยังไง อี พี นี้เอา อี พี สำหรับการแนะนำเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ จะอธิบายให้ฟังว่ากลไกของเครื่องทำงานยังไง แล้วว่าก็จะมี อี พี ที่สองต่อมานะครับ ในการ จะให้ชมว่ามันหว่าน ไปด้วยแล้วก็ปั่นไปด้วย แล้วก็ถ้าหว่านก่อนก็ได้นะครับ ทั้งหว่านก่อนแล้วก็ทั้งหว่านไปด้วยแล้วก็ปั่นไปด้วยได้นะครับ แล้วแต่คนขับครับ แต่ถ้าเป็นประหยัดก็คือต้องทั้งหว่านทั้งปั่นนะครับ อ่านะครับ แต่ถ้าเราหว่านก่อนแล้วค่อยปั่นก็คือ มันต้องวิ่งอ่า วิ่งสองรอบนะครับ ถ้าคนยังไม่เก่งก็ต้องหว่านก่อนนะครับหว่านแล้วค่อยปั่นทีหลัง แต่ถ้าคนที่ชำนาญแล้วก็ทั้งหว่านทั้งปั่นไปเลยได้เลยนะครับ เครื่องตัวนี้ก็สงวนราคาผมจำไม่ได้น่าจะประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ เป็นฝีมือคนไทยครับ handmade คนไทยทำเอง นะครับ คนไทยทำเอง อ่านะครับ ผมขอสงวนสิทธิ์ในการบอกชื่อนะครับ ว่าชื่ออะไรว่า ผมขอสงวนสิทธิ์นะครับ ว่าชื่ออะไรให้ดูเอาตามคลิปนะครับ ให้ดูเอาในคลิปนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะมาวิธีแนะนำกลไกนะครับ ก็คือ จะมีถังบรรจุนะครับ ถังบรรจุเก็บข้าวนะครับ ถังนี้ก็จะใส่ได้ข้าวประมาณสามกระสอบนะครับ ถังนี้ก็ใส่ข้าวได้ประมาณสามกระสอบนะครับ กลไกคือมันจะมี มันจะมีเกลียว นี่นะครับมีท่อ ท่อนี้เห็นไหมเดี๋ยว ไม่เห็นเนาะ ท่อนี้ครับท่อนี้จะนำข้าวออกมา มาตกใส่จานนี้ครับจานตัวนี้ก็จะเวียงออกไป นะครับ นี่นี่นี่ มันจะมีเกลียวแบบนี้นะครับเกลียวแล้วก็ทำให้ ดันข้าวออกมา ดันข้าวออกมานะครับแล้วก็จะหว่านไปข้างหน้า นะครับกลไกมัน ตีได้ทุกรุ่นครับไม่ว่าจะเป็นรถไถฟอร์ดรถไถคูโบต้า ได้หมดครับ อันนี้ อันนี้มึงเสียวานก่อนทั้งวานทั้งปันเนี่ย ทั้งวานทั้งปันเลยมั้ย อันนี้แล้วตาลไอ้ตาลเนี่ยทั้งหวานทั้งปั่นนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองนะครับโรตารี่เป็นของคูโบต้าครับ สองเมตรยี่สิบ อาร์ เอ็กซ์ สองศูนย์ศูนย์ จี นะครับ อืม การงอกก็จะงอกเหมือนคนหวานนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่า ไอ้ตาลมันจะหวานให้ดูครับว่ามันกลเออมันหวาน
มันหลวม
<laughs> ฮะ
มันไม่ดี เอาใกล้ๆเขาเนี่ย
มันมีขี้ดินบ่ ก็คือมันจะมีเกลียวเอาใบไม้อย่างไรใบไม้ใบไม้ เออ นี่นะครับห้ามละเมิดลิขสิทธิ์นะ ผมจะไม่บอกชื่อนะครับให้ดูในคลิป อ่ามาดูดูครับดูไอ้ดูไอ้ตาลจะหวานให้ดู ก็ อ่า อี พี ที่ อี พี ต่อไปเรื่อยๆคนที่ติดตาม อี พี เรื่อยจะรู้ว่าวิธีเขาหว่านหว่านยังไงนะครับผมจะสอนผมจะสอนแล้วก็บอกวิธีหว่านเวลาซื้อเครื่องนี้มานะครับ การหว่านนะครับเดี๋ยวดู เอา อี พี หนึ่งก่อนนี่คือแนะนำเครื่องนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะพุ่งออกไปนะครับข้าวจะพุ่งออกไปข้างหน้า ข้าวจะตกอยู่ประมาณประมาณหน้ารถ ข้าวจะตกประมาณหน้ารถครับแล้วมันก็จะเหวี่ยง อ่าใบจาน ใบจานก็จะเหวี่ยงข้าวออกไปนะครับใบจานก็จะเหวี่ยงข้าวออกไป แล้วก็ทำให้ข้าวนี่กระจายนะครับกระจายออกไปข้างหน้ารถอ่า แล้วมันจะมีตัวปรับนะครับให้กระจายข้าวออกได้เยอะได้น้อย นะครับ นะครับนี่ นี่คือการหว่านรอบแรกนะครับ นี่นะครับเห็นเม็ดข้าวไหม นี่เม็ดข้าวก็จะประมาณนี้นะครับนี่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  นี่ ก็จะประมาณแบบคล้ายๆคนหว่านหน่อยนึงนะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ เห็นเม็ดข้าวไหม นะครับ ผมจะไม่แนะนำนะครับผมจะไม่แนะนำแบบว่าชื่ออะไรยี่ห้ออะไรให้ดูในคลิปนะครับ อืม เดี๋ยวรอให้ตาลกลับมาก่อน อ่ะมาแล้วครับตาลย้อนกลับมาแล้ว นะครับ ใน อี พี ต่อไป จะมาสอนนะครับว่าต้องหว่านยังไงก่อนไปยังไงก่อนนะครับ อ่านะครับ อ่า อี พี นี้ก็คือจะมาแนะนำเครื่องลักษณะการทำงานของเครื่องให้ดูนะครับว่าเครื่องจะทำยังไง นั่นแหละครับนั่นแหละครับมันจะมีเพลาเป็นเกลียว ออกมานะครับดันข้าวเกลียวตัวนี้ก็จะสามารถปรับได้ว่าให้ข้าวออกเยอะออกน้อยนะครับ แล้วก็จะมาหล่นใส่ใส่จาน จานนั้นก็จะเหวี่ยงนะครับนะครับ นี่ครับจานจานก็จะเหวี่ยงข้าวออกมานะครับเห็นไหม จานก็จะเหวี่ยงข้าวออกมานะครับอ่านะครับลักษณะการหว่านนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อยู่ที่ความชำนาญของคนขับด้วยนะครับ ถ้าเราขับเร็ว ขับเร็ว หมุน อ่าหมุนตัวหว่านข้าวนะครับหมุนตัวหว่านข้าว ช้าก็ยังไม่ balance กับตัวรถนะครับ แต่ถ้าเป็นแทรกเตอร์ใหญ่แบบนี้ก็ สบายครับถ้าเป็นแทรกเตอร์ใหญ่แบบนี้ก็สบายนะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กเอาง่ายๆนี่นี่นี่เห็นไหม ถ้าเป็นตัวเล็กนะครับถ้าเป็นตัวเล็กสมมุติว่ารถใหญ่เขาปั่นได้ประมาณสามรอบสมมุติสมมุติ แปลงนี้นะครับรถใหญ่เขาปั่นสามรอบ เขาหว่านข้าวสามทีแต่ถ้าเป็นรถเล็กต้องปั่นสี่รอบประมาณนี้ก็ต้องหว่านข้าวสี่ที แต่ลักษณะการหว่านของเครื่องหว่าน ถ้ารถใหญ่เดินหน้าสามรอบมันก็จะหว่านแค่สามรอบใช่ไหม ข้าวก็จะออกแค่สามรอบ แต่ถ้าเป็นรถเล็กหว่านสี่รอบข้าวก็ออกเป็นสี่รอบ และข้าวก็จะร่วงเยอะ ข้าวก็จะแบบ ลงแปลงนาเนี่ยเยอะเกินนะครับ อ่าก็คือสรุปแบบว่าถ้าใช้เมล็ดข้าว เคยหว่านแปลงนี้ถือว่าแปลงนี้เอาเคยรถใหญ่หว่านสามกระสอบ เป็นรถเล็กมาหว่านเอารถเล็ก แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ ประมาณเนี้ย ก็ จะหว่านอยู่ประมาณสี่สอบครึ่งสี่กระสอบครึ่งประมาณนี้นะครับอ่านะครับก็อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นรถใหญ่ก็จะประมาณสามกระสอบประมาณนี้นะครับเข้าใจตรงกันนะครับ อ่านะครับเพราะว่ารถใหญ่คือล่องล่องรถใหญ่มันจะใหญ่กว่ารถเล็กอ่าเนี่ย เนี่ยล่องรถลอยล้อเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยล้อไหมถ้าเป็นรถเล็กมันจะแคบแคบเวลาการหว่านเขาจะหว่านต่อรอยกัน สมมุติว่ารอยรถใหญ่รอยรอยนี้คือคือรอยข้างในใช่ไหมนี่ รอยข้างในรถใหญ่เขาก็จะเหยียบมาเหยียบรอยตรงนี้ เขาก็จะหว่านเข้ามาข้างในข้างนี้ แต่เป็นรถเล็กก็หว่านเข้ามาเหมือนกัน แต่อัตราการการหว่านเท่ากันแต่ละอ่าแต่รอบหว่านรถเล็กจะเยอะกว่ารถใหญ่นะครับ อืมข้าวก็ออกมา เยอะกว่ารถใหญ่ นะครับ นะนี่แหละ หลักการทำงานของเครื่องหว่านนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละ เดี๋ยว อ่า อี พี ต่อไป อี พี ที่สองจะมาให้ดูวิธีการหว่านนะครับ สำหรับใครสนใจก็ดูในคลิปเอานะครับ ว่าเบอร์โทรอะไรอยู่ไหนนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปก็จะมาสอนวิธีการหว่านแล้วก็วิธีการปั่นนะครับ ว่าเขาปั่นเขาหว่านยังไงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เข้ามาแล้วก็กด ถูกใจให้หน่อยนะครับ กด subscribe ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ